สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ทำตัวนี้ซุปเห็ด โอเค ไปที่ create เมนูเลย โอเคมาถึงแล้วก็ไปกันเลย ไปที่ตู้เย็นนะครับผม แล้วก็ เตรียม ไข่ครับ ไข่หนึ่งอัน อยู่ไหนเอ่ย นี่ไข่ เห็ด หนึ่ง สาหร่าย หนึ่ง แล้วก็ปลาน้ำลึกนะครับ ไปซื้อที่ร้านค้าได้ นี่ตัวนี้ เสร็จแล้วก็เลือกเลย สำเร็จ แล้วก็ ไปที่เขียงนะครับผม มาหั่นผักกัน หั่นไปเรื่อยๆนะฮะ ชิวๆ <laughs> ต้องรอก่อน ทีนี้ได้แล้วครับ ก็ไปคลุก ครับ นี่ คลุก ต่อไปนะครับ เราก็ใส่เกลือเข้าไป เกลือหนึ่ง แล้วก็เครื่องปรุงรสนะครับผม ก็จะเป็นตัวนี้ ซอสปรุงรสนั่นเอง เกลือหนึ่ง ซอสปรุงรสหนึ่ง โอเค ใส่เข้าไป ปัญหาก็คือเราต้องเล่นเกมให้ผ่านนะครับ ถ้าเราทำเสร็จเล่นเกมไม่ผ่านก็ไม่ได้ นี่ แล้วก็เอามานึ่ง นะครับผม กดไปเลย ทีนี้มันให้ใส่เครื่องปรุงเนาะ นี่เราใส่ซีอิ๊วไป หนึ่งอัน โอเค ไปเลย นี่ครับ นี่ถึงจุดที่เล่นเกมละ เราก็ต้องเล่นเกมให้ผ่าน นี่ เกมนี้ ทุกคนคงจะรู้นะฮะ เล่นเป็นอยู่มั้ง บางเกมผมก็ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงนะ มันจะมีเกมทายผลไม้ทายอาหารอะ เล่นไม่ได้ เล่นยากมาก ครับ ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อย ก็รอครับ เสร็จสิ้นนะครับ เราก็มาเสิร์ฟเลย นี่ประเมิน เราก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ไข่นึ่งทะเลนะ โอเค งั้นก็วันนี้พอสำหรับแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ